คืนนี้ก็ มา ดูไฟนะครับสุมไฟยุงงัวนะครับเนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็เกิดโรคระบาดเยอะนะครับ ผมก็เลยมา สุมไฟนะครับสุมไฟงัว นะครับ ก็ ดูสภาพ คอกงัวโดยรวมนะครับว่ามียุงมีแมลงไหม นะครับ ถ้ามีแมลงก็ จะได้ ปรับทิศทางของ อกองไฟ นะครับ วันนี้ก็ วันนี้สลับกันนะครับโพแดงไอ้โพทองครับเจ้า สะเก็ดดาวครับเพราะว่าเจ้าสะเก็ดดาวมันขี้ร้อนครับมันเป็นงัว ขี้ร้อนนะครับก็เลย ให้มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับนะครับ สลับกับไอ้โพทองครับโพทองมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วประจวบเหมาะที่ โพทองมัน มาถึงคอกก็ กิน มาเลียเกลือแร่ครับ เกลือแร่ตัวนี้ครับ มันเลียเกลือแร่อยู่นะครับ ผมก็เลยถือโอกาส ให้มัน ผูกมันไว้ที่เสานี้นะครับสลับกับเจ้าดาวนะครับ ส่วนไฟก็ ใช้ตัวฟางผสมกับขี้งัวแห้งนะครับขี้งัวแห้งแล้วก็ขี้งัวเปียกนะครับ มันจะอยู่ได้นานนะครับมันจะอยู่ได้นานทั้งคืนนะครับ นี่ก็กองหนึ่งคือพยายาม พยายามนึกพยายามเดา สภาพลมหลังเที่ยงคืนนะครับเพราะว่า หลังเที่ยงคืนผมต้องมาดูไฟอีกทีหนึ่งเพราะว่าลมมันเปลี่ยนทิศนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ ไม่รู้มันงอนใครครับ มันมานอนมันแยกมานอนตัวเดียว <laughs> มันแยกมานอนตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นตัวอื่นนอนฝั่งนี้หมดนะครับ ตัวอื่นนอนฝั่งนี้หมดเลย แต่ตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ มันแยกมานอนตัวเดียวนะครับแล้วมันจะนอนข้างรถตลอดนะครับ ถึงแม้ว่ารถจะจอดตรงไหนมันก็จะไปนอนข้างรถตรงนั้นนะครับ นะครับ <laughs> ไงคิดถึงเพื่อนอะไร โอเคครับ ก็พามาดู สภาพคอกงัวนะครับ ที่บ้านนะครับเป็นคอกงัวชั่วคราว นะครับ ผมจะพยายาม เอ่อกวาดขี้งัวทุกวันนะครับ เพื่อให้คอกแห้งนะครับ แล้วช่วงไหนที่มันเป็น ช่วงฝนหรือเป็นช่วงหน้าหนาวผมก็จะเอาฟางมา มารองพื้นนะครับ แต่ถ้าช่วงเป็นช่วงหน้าร้อนอย่างช่วงนี้นะครับ ผมก็จะเอาฟางออกนะครับ ไม่รองพื้นนะครับ แล้วก็ อาศัยก็คือ ตอนกลางวันนะครับ ก็จะสุมไฟเล็กๆน้อยๆเพื่อไล่ยุงไล่แมลงที่อยู่ในคอกนะครับ แล้วก็ ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาเด็ดต่อนะครับ แล้วก็คือใช้วิธีก็คือใช้เครื่องพ่นพ่น ฉีดยานะครับ เครื่องฉีดยาพ่นนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำเปล่าผสมน้ำยาเด็ดต่อนะครับ ฉีดพรมบริเวณพื้นของคอกงัวนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ ส่วนขี้งัวเนี่ยจะเป็นปัญหาเลย ขี้งัวอยู่ใกล้คอก มักจะมีแมลงมาตอมขี้นะครับ มันก็จะทำให้ แมลงเนี่ยมันจะไปรบกวนสัตว์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ผมจะ กวาดแล้วก็เอาไปไว้ที่นาทั้งหมดนะครับ แต่ว่าวันนี้ วันนี้ใส่ไปเที่ยวนึงแล้วครับ มันไม่ทันนะครับ เที่ยวที่สองมันไม่ทัน มันมีฝนมานะครับ ฝนตั้งเขามาตกนะครับ ก็เลยเที่ยวที่สองก็เลยไม่ได้ขนครับ มันคืนนี้ก็เลยยังมีขี้งัวกองอยู่ตรงนี้นะครับ กะว่าพรุ่งนี้ก็ ค่อยขนไปให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าคอกงัวไม่มีขี้งัวนะครับ แมลงก็จะไม่มารบกวนงัว ทำให้งัวเรานอนสบายขึ้นนะครับ ตอนนี้ทิศทางลมก็ใช้ได้ครับ ทิศทางลม คือถ้าเป็นคอกงัวอยู่ที่สวนนอกนะครับ ที่สวน วิจัยของผมนะครับ จะเป็นคอกงัวอย่างดีนะครับ เพิ่งทำเสร็จแล้วก็ มีดางกันยุงเรียบร้อยนะครับ แต่ทีนี้ อพอดีเอาฟางไปไว้ครับ เอาฟางที่ อัดก้อนปีกเมื่อ ฤดูทำนาปีที่แล้วนะครับ ทีนี้ฟางมันก็ยังเต็มอยู่ที่ในคอกงัวนะครับ ก็เลยเอางัวไปไว้ที่นั่นไม่ได้นะครับ ต้องเอางัวมาไว้ที่นี่นะครับ ประจวบเหมาะกับช่วงหน้าฝนรอบที่แล้วนะครับ มีงัวคลอดนะครับ มีงัวท้องแก่ใกล้คลอด ก็คือเจ้าโพทองนะครับ ก็เลยตัดสินใจต้อง เอางัวมาไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ไว้ยาวเลยครับทีนี้ <laughs> ผู้เฒ่าผู้เฒ่าชอบนะผู้เฒ่าชอบเอางัวไว้ที่บ้านครับ ผมก็เลยต้องเอางัวมาไว้ตรงนี้ยาวเลยครับ แล้วก็ คอกงัวที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็ดูดีกว่านี้เยอะครับ มันกลายเป็นที่เก็บฟางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ แวะมาทักทาย ช่วงค่ำคืนนะครับ ประมาณสักสองทุ่ม นะครับ ก็มาสุมไฟงัวนะครับ แล้วเดี๋ยวตอน ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆหรือตีหนึ่งนะครับ จะ เราต้องลงมาดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ทิศทางของลมมีการเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าทิศทางของลม มีการเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องขยับกองไฟนะครับ ปรับทิศทางใหม่นะครับ เพื่อให้ฟันนี่มันเข้ามาช่วย ในเรื่องของ ไล่ยุงนะครับ แต่ฟันเยอะไปก็ไม่ดีนะครับ มันจะทำให้งัวมีน้ำมูกนะครับ มันระคายเคืองครับ มีน้ำมูกแล้วก็ปอดไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องเขาเรียกอะไรต้อง วัดเอาครับ ต้อง ต้องคิดด้วยนะครับ ว่าจะ คุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ หรือจะดีหรือไม่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วผมอยากได้ดางกั้นนะครับ แต่ทีนี้มัน ตรงนี้มันติดปัญหาเรื่องต้นไม้นะครับ เพราะว่าต้องหาคน ปีนต้นมะพร้าวไปโค่นต้นมะพร้าวลงมาก่อนนะครับ ถึงจะสร้างคอกวัวได้ นะครับ ทีนี้ตอนนี้ยังหาคนไม่ได้นะครับ ก็เลย ไอ้ที่มีเนี่ยมันแพงครับ ตอนละ สามพัน นะครับ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยยังทำคอกวัวให้มันดีๆไม่ได้นะครับ แล้วประจวบเหมาะกับว่า เดี๋ยวผมต้องทำเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะครับ ผมอาจจะต้องย้าย งัวไปไว้ที่แปลงโคกหนองนานะครับ มันจะได้สะดวกในการทำงานของผมนะครับ เดี๋ยวก็คิดดูทีนะครับว่าจะเอาอยัางไงนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ งั้นผมขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้อาบน้ำนะครับ วันนี้เหนื่อยเหงื่อแตกทั้งวันนะครับ เหนียวตัวมาก สวัสดีครับ